สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับผมนะครับอาจารย์เจตครับกับรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับผมก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่จะคอยมาไขปริศนาต่างๆนะครับที่แชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยที่วันนี้ก็แชร์กันมาแล้วก็แบบเอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเรามาตรวจสอบให้รู้ก่อนว่าถ้ามันไม่จริงนะจะได้ไม่แชร์ต่อครับดูว่าเรื่องไหนจริงหรือเรื่องไหนมั่วนะครับแล้วก็รายการของเราครับเผยแพร่ผ่านทางที่คลื่นวิทยุครอบครัวข่าวครับ FM 106 MHz นะครับแล้วก็ที่เพจ Facebook ของผมครับที่เพจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเก่านะครับแต่ก็เห็นแชร์กันมาอยู่เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ยังมีไปโพสต์อยู่ตามที่ต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะครับก็บอกว่ามีแก้ว4ชนิด ที่ห้ามใช้เสี่ยงอันตรายนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องมั่วครับ ถ้าใครได้รับการแชร์นี้มานะครับจะเป็นรูปแก้ว4ชนิดเลยนะครับแล้วก็บอกว่าอันตรายห้ามใช้เลยบอกก่อนเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วนะครับไม่ควรจะแชร์ต่อไปนะครับเรามาดูรายละเอียดกันครับแก้ว4ชนิดที่ว่านี่มีอะไรบ้างนะครับจะเป็นลักษณะของแก้วพลาสติกที่เป็นสีสันแบบสดใสสดใสเลยนะครับแล้วก็แก้วกระดาษที่เราคุ้นๆว่าบางทีดึงมาจากที่เครื่องกดน้ำดื่มเนี่ยนะครับแล้วก็แก้วพลาสติกใสนะครับใสบางๆเลยที่แบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยครับแล้วก็แก้วโลหะครับเขาบอก4อย่างนี้อันตรายนะใช้ง่ายใช้ดีแต่มันเสี่ยงตายแล้วก็ให้ไปใช้แก้วที่ปลอดภัยคือแก้วที่เป็นแก้วทำจากเนื้อแก้วอะครับแล้วก็แก้วที่เป็นเนื้อเซรามิกมันจะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็ใช้กันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอครับนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ส่วนของลองดูรายละเอียดนะบอกว่าแก้วกระดาษนะแก้วกระดาษเนี่ยมันเป็นแก้วคุณภาพต่ำมันใช้กระดาษคุณภาพต่ำมันมีการใส่สารเพิ่มความขาวเป็นสารก่อมะเร็งด้วยเวลาใช้เนี่ยอันตรายต่อสุขภาพมันสารจะเข้าร่างกายลองเอานิ้วลูบๆดูสิมันจะมีขุยกระดาษหลุดออกมาเนี่ยนะอันตรายมากเลยอย่างที่หนึ่งนะครับแล้วก็แก้วพลาสติกใสๆเนี่ยนะบอกว่าอุ้ยเนื้อบางๆนี้นะเวลาใส่น้ำร้อนนะหรือใส่น้ำเปล่านะเดี๋ยวสารเคมีในแก้วจะหลุดออกมาแล้วก็เป็นสารพิษเข้าสู่ร่างกายเราได้ด้วยนะครับส่วนแก้วพลาสติกที่มีสีสันสดฉูดฉาดหรือสีแดงๆเขียวๆอะไรเงี้ยครับบอกว่าเนี่ยถ้าใส่นะเข้าไปนะจะพวกใส่ที่เป็นน้ำส้มน้ำมะนาวน้ำอัดลมอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีสารปนเปื้อนออกมาพวกนี้เป็นสีที่ออกมาด้วยเป็นโลหะหนักนะละลายออกมาด้วยกินเข้าไปก็เป็นสารพิษต่อร่างกายนะครับแล้วอย่างสุดท้ายบอกแก้วโลหะแก้วสแตนเลสนะครับที่บางคนบอกเนี่ยดีสุดแล้วนะบอกว่าแก้วพวกนี้พอไปใส่สารที่เป็นความเป็นกรดนะมันก็จะกัดโลหะออกมาจากแก้วกินเข้าไปก็อันตรายอีกครับนะเขาบอกสี่อย่างนี้อันตรายห้ามใช้นะครับ แต่ทีนี้บอกว่าถ้าเป็นแก้วแก้วเนี่ยนะดีนะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นแก้วเซรามิกก็ดีมันปลอดภัยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับบอกว่าทนความร้อนสูงด้วย จริงๆเรื่องพวกนี้นะครับถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็สำคัญก็คือขึ้นกับวัตถุดิบต่างหากนะครับในการที่เอามาทำแก้วแต่ละชนิดไม่ได้ขึ้นว่าชนิดนี้ห้ามใช้นะครับวัตถุดิบแล้วก็พฤติกรรมของผู้ใช้เองด้วยว่าใช้ลักษณะไหนนะครับอย่างดูอย่างแก้วกระดาษเนี่ยครับแน่นอนก็คือว่าแก้วกระดาษนะที่ใช้แล้วทิ้งมันก็สะดวกดีใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีการเคลือบนะครับ เนื้อกระดาษให้มีการแข็งแรงมากขึ้นแน่นอนครับถ้าเป็นแก้วกระดาษคุณภาพต่ำนะครับสารเคมีมันก็ไม่ได้ดีมันอาจจะไม่ปลอดภัยก็จริงนะครับแต่ถ้าแก้วกระดาษคุณภาพดีนะครับมันก็เป็นสารเคมีที่มีความปลอดภัยต่อร่างกายได้แล้วก็ลักษณะของแก้วเองก็มีคุณภาพที่เนื้อดีไม่มีเป็นผงผงขุยออกมาครับฉะนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องเดิมว่าคุณภาพของแก้วกระดาษที่ซื้อมาเป็นอย่างไรมากกว่านะครับแก้วพลาสติกก็เช่นเดียวกันครับนะมันก็สามารถทำเป็นแก้วน้ำได้ครับไม่ใช่ว่าห้ามใช้นะครับก็เหมือนเดิมว่ามันต้องเป็นแก้วพลาสติกนะที่เป็นลักษณะของการที่เป็นพลาสติกเกรดดีนะครับนะเหมาะสมกับการที่ผู้บริโภคจะใช้ได้ยิ่งแก้วพลาสติกที่เป็นบอกมีสีสันฉูดฉาดเนี่ยครับก็ไม่ได้อีกอ่ะไม่ใช่บอกว่ามีสีแล้วต้องอันตรายเสมอไปถ้าคุณภาพของวัตถุดิบที่ทำแก้วนั้นทำพลาสติกนั้นทำสีนั้นเป็นวัตถุดิบที่ดีนะครับผ่านมาตรฐานก็ใช้งานได้ครับ ส่วนแก้วโลหะแก้วสแตนเลสอันแน่นอนเกิดแบบใส่กรดแรงๆเข้าไปเนี่ยครับมันก็จะกัดกร่อนได้ก็จริงใช่ไหมครับนะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่เราดื่มทั่วๆไปครับน้ำส้มน้ำอัดลมพวกนี้ความเป็นกรดมันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันไม่ถึงขนาดจะทำให้แก้วที่เป็นเหล็กสแตนเลสเนี่ยเสียสภาพจนกระทั่งมันอันตรายต่อเรานะครับแล้วก็แก้วที่ทำจากเนื้อแก้วเองนะครับที่บอกว่าดีๆให้ใช้เลยเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับนะเนื้อแก้วที่มันไม่ดีก็มีนะครับเนื้อแก้วที่บางเกินไปก็มีนะครับอาจจะแตกได้ง่ายเมื่อโดนความร้อนนะครับแก้วเนี่ยบางทีมันมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับฉะนั้นถ้าแก้วที่มันไม่ใช่ทนไฟเนี่ยอุณหภูมิมันเย็นบ้างนะครับแล้วก็ไปร้อนบ้างมันจะแตกง่ายอันนั้นก็ต้องระวังเช่นกันนะครับส่วนแก้วเซรามิกนะครับมันก็ดีในการใช้งานถูกครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะครับทั้งเรื่องของการที่สารที่มาเคลือบนะครับหรือสีที่มาใช้ในการเคลือบเนี่ยคุณภาพดีแค่ไหนถ้าคุณภาพต่ำมันก็ปนเข้ามาในเครื่องดื่มในอาหารเราได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นจริงๆไม่ว่าจะแบบไหนครับอย่าเพิ่งไปตีขุมว่าแก้วสีแบบนี้จะต้องใช้ไม่ได้อันตรายนะครับสำคัญคือว่าซื้อมาเนี่ยเลือกที่คุณภาพดีราคาไม่ต้องประหยัดมากนะครับเอาราคาที่มันเหมาะสมนะครับแล้วก็การใช้งานเราด้วยนะครับว่าใช้ยังไงเหมาะกับแบบไหนใช้แล้วทิ้งเลยไหมหรือใช้แล้วล้างใช้ซ้ำล้างใช้ซ้ำก็ต้องเป็นเนื้อแก้วที่มันสามารถจะทนทานในการใช้งานได้หลายๆอย่างนะครับนะนั้นโดยรวมๆนะครับสรุปอีกทีว่าที่บอกว่าแก้ว4อย่างนี้นะครับห้ามนำมาใช้อันตรายต่อสุขภาพเนี่ยครับเรื่องนี้แน่นอนครับเป็นเรื่องมั่วครับ